เสี่ยวกันแล้ว
ครับ
คนแรกมาผูกเนี่ยไปทำใบ มันไปคนสองผู้ไป วันนี้คนแบบประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมาเห็นว่าพ่อตามหามา
ครับ
โรคซึมเศร้าเนี่ย ลูกซ้าย
อืม
แต่หอยต้นที่ทั้งคนแล้วต้นคนเสียบวันนี้เขาก็เอาแมคโครมาลงเลยมาลงเลยก่อน
เออตอน
ฝังเลย
ปูพาไปนี่เด้อค่ะ
ฝังในโพนเลยที
วันนี้
มื้อนี้
วันนี้อาจารย์จะพาไปใช่ไหมครับผม
มันเขียนเขาเพียงกวงนั่นหรอ
เออมันก็ไม่ไกลครับจากนี้ไปผมว่า
ไปได้ค่ะวันนี้มากันหลายช่องแล้วปู่ไปเลยค่ะ
ครับ อืม อันไหนที่ได้สามตัวครับอาจารย์ไป
ที่เฮาเคยได้เนาะ
มองได้แม่นๆไปโลดค่ะปู
จ้าเพราะว่ามื้อนี้ทีมงานมาเต็มเลยค่ะมื้อนี้
ครับ
แต่มันไม่ประโยชน์แล้วมันจะหกนะ
บ่เป็นหยังค่ะเฮาก็เอาอยู่หม้องอันศาลกุมาร กุมารที่เขาเตะข้อขาดครึ่ง
ถ้าบอกว่าเรียกบ้านนั้นมาเราได้ให้ยกแตกบุ่มมาเลยดิ
อืม
สองสามงวด
ครับ
สามตัว
วันนี้ว่ามัน 16 19
ตรงๆเลยค่ะ
คือพระที่ไปเอานี่ลอยบกเลยเหรอครับอาจารย์
19 16 ก็บางคนเขาก็เห็นบางคนเขาก็ไม่เห็นผมก็ย่าน แต่ผู้เดียวมันเห็นน่ะ
ครับ
แต่ละคนไม่เห็นหรอกผู้เดียวมันเห็น
ไปผู้เดียวเห็นหยังกับปู่
เห็นสิ่งลี้ลับนี่แหละ
เห็นผีได้บ่ค่ะป้าอยู่บ่ได้บ่ค่ะวัดนั้น
มันมากพยายามขึ้นเลยมันไม่เห็นเลย
โอ้ยบ่เห็นดอกค่ะไปกลางเว้นเนี่ย
ขึ้นไม่ค่อย
จะไปกลางคืนดอกค่ะ
ขึ้น
ยาน
วันนี้ก็สิว่าหลายช่องเนาะ
ครับวันนี้มาหลาย
ก็สิมา
ค่ะมาหลายช่องก็
ช่องครับอาจารย์ครับ
ไป
มีผู้ใดถือบ่อยู่เนี่ย
ได้ค่ะปู่วันนี้วันอาทิตย์ไปได้ทั้งวัน
ช่องได้เนี่ย
มีเฮฮาพารวย รัตมณีชาแนล มนตการพารวย
เป็นเลข งวดวัน19เนาะ19 16
16ครับ16เต็มๆเลยครับอาจารย์
16 19 บอกเขาอยู่ดูอยู่
อยู่ใส่ อืม
อันนั้นก็เข้าเด้อปู่ บ้านตะเคียนน่ะค่ะ 79
เสาตกน้ำมัน
แมนเสาก็ส่งถืออยู่
เสาตกน้ำมันน่ะเข้าอยู่ได้ปู่79
แต่ว่ามันก็มีแปลงรูป
มาจังใดก็ค่ะเสาตกน้ำมันนี่เขามาถวาย
โอ้บ้านคนถวายบ้านของเราถวายเป็นกับบ่ได้มีกี่ห่อนอยู่บ่ได้ที่
อืม
มันเป็นเมียฝรั่งเลย
ค่ะ
ก็คือ
บ้านเราไงเป็นเผาบ้านถิ่มมาเด้มันส่งมาลงหลาย
อืม
ลงเดือเทียมเผาบ้านถิ่มเลย
อืม
มันเนี่ยไม่ ก็เลยไปมาถวายบ้านมันห่อนไม่ได้เขียนอยู่วัดมันอยู่วัดก็คือ
ครับ
อันนี้ก็เลยไม่
ฮ้อนเลย เพิ่นก็ให้แม่นอยู่ได้79เสาตกน้ำมัน
มันเสาเก่าต้นเนาะเสาเก่าต้นมันก็ นี่นะความกว้างของที่เฮ็ดใหม่เนี่ยคือ3 เมตร 3 เมตร 75 เซนนั่นนะ นี่นะ <coughs> ความกว้างความยาวมัน เฮ็ดใหม่ ก็มาแล้วมาหน่อยก็จะได้หลายช่องก็สิไปก็ถึงเวลาก็ได้บอกเพิ่น
ครับ
แม่นจ้ะปู่
เพิ่นเขตเบิ่ง
อันแม่การถือ
นี่นี่นี่
สามตัว979เลยบ่ค่ะ
ไปทางหน้า
การถือเก้านะ เพิ่นว่า บอกนัดเพิ่นไปแล้วบ่มาดอกเพิ่นว่า
อืม
คอยเบิ่งช่องเอาดอกโอ้ยเสียเปรียบ
เอ้าคือบ่มา
เสียเปรียบผู้ว่ามาเบิ่งสิ
เสียเปรียบจั่งใด
แม่น
มันอั้นบ่
เออ
อ๋อ
ก็เลยว่าโอ้ยบ่อยากให้เด้ว่าผู้ว่ามาเบิ่งเอาเองนี่ว่า
ดูในช่อง ค่ะ
<laughs> ต้องให้มาดูถึงวัดเลยนะปุ่นเนาะ
เขาก็เบิ่งอยู่ป่าอ้อยพุ่นละอันนี้เบิ่งอะ
แม่นแปะซอยกันเนาะ
อืม
เบิ่งอยู่ป่าอ้อยพุ่นละ
เราได้หลายปานใด
ผู้ละ 7,000 ผู้ละหมื่นแน่สิมี บ่หลายดอก นี่มันก็ หนึ่งก็เป็นเลขเขาเครื่องเดียวมันแม่นั่นนะมันหลายมันดัง
ครับ วันนี้พระอาจารย์ก็จะพา ขอโชคจากเชือกใช่ไหมครับ งวดนี้งวดที่สาม
เพราะ มันมีเสียกับอันนี้สิมาให้ภูมิเพิ่นได้ภูมิแม่สิลามเป็นเลขธูปเพิ่น
ครับ
เลขธูป เอาถวายไก่กับเหล่าคน
เอาถวายไก่ก่อนแล้วเราค่อยเอา
นี่
เลขเชือกใช่ไหมครับ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อแต่มีสองเด้งวันนี้
แม่นมันกินก่อน
อ๋อให้แม่สิ้นลามก่อน
แม่นแม่น
แล้วเราก็ทำพิธีขอเชือก
แม่น
โอ้ครับผม
แม่น
ก็ถือว่าได้สองเด้งนะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับไอ้ที่ว่าสมัยก่อนที่เราวิ่งกันใช่ไหมครับแม่สิ้นลามนี่
แม่นแม่น
เรียกย่าสิ้นเหียนนี่ไม่ได้
เพิ่นบ่มักงาสิเหี่ยน
บ่ สินเหียนไปมัน คัน
เพิ่นสู้เนาะ
มาสินเหียนเนี่ยเป็นคำบาตะกวนคนสินเหียนเขาเล่นพวกคาถาคุณไสยกันพวกมันเป็นปอบฟ้า
อืมเป็นปอบฟ้า
ปอบฟ้าเนี่ย ปอบฟ้าเนี่ยแห้งนะก็มาปอบ ปอบฟ้าเนี่ยปอบธรรมดานะ ไม่แห้งก็บ่มัก ก็บ่เงิน
เพิ่นบ่มัก
เอาพร้อมไปบัด
พร้อมแล้วครับ
จ้า
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมก็
หม้องเฮาแตนไล่เฮาแต่กี้เนาะปู่
พูดละมันเก่า เดินทางผู้หลังสาร
เฮา
จ้า
ไป
สิสายนี่สิคำสิสวยดิ
เอาไปบัดนี้
ไปจ้าพี่น้อง
ครับผม ครับ
ได้เวลาแล้ว
ได้เวลา
แล้วมีคนไม่ใหม่
น่าจะกินข้าวเช้า
ต้องกินที่ไหน
ครับ
ขอปิดชื่อนะปิดชื่อก่อน
ครับปิดชื่อก่อนครับอาจารย์
ชื่ อเอาออกเลยค่ะปู่
ปิดชื่อครับปิดชื่อแล้วครับ
โอ้เชือกหล่นเส้นหนึ่ง
โอ้ยยังสิตกอีกอยู่
เชือกหล่น
เชือกอาจารย์เชือกหล่นครับ
เชือกหล่นปู่
เชือก
โอ้ยผมตำเอาแต่
เอาเป็นก้มไว้เห็นแล้ว
เชือกหล่นเนาะปู่นะ
พวกนี้เขามัดหกปอกหกปอกเขามัดเกี่ยวหกเกี่ยวเพิ่งเกี่ยวของจีนบอกเกี่ยวหกเกี่ยวไปออกมาความออกหกหกหกบ่
ครับ
เกี่ยวออกหกเก้าหกหกหกความคิดว่า
เชือกวิเศษนะคะ ให้โชคสามงวด
เป็นมันจ้ะติดมือจ้ะ
ค่ะ
เกี่ยว
ใช่ค่ะ
ปู่ก็จะเอาลงขันน้ำมนต์มาจ้ะ
ไป อัน ได้ก็ดีทางไปนั่นให้
อาจารย์อย่าก้มลงมาเลยครับเด้อ
เป็นทางให้ หายช่องหายเบอร์ยังว่างี้เยอะ
กดไลค์กดแชร์นะคะปู่จะสร้างทำบุญให้
บอกขอบอกชื่อ ขอบอกชื่อผู้ตายนะบอกขอบอกชื่อบอกขอบอก
ผู้ที่
ครับ
ล่วงลับไปแล้วนะคะงวดที่สามให้โชคมาสองงวด
อายุ 35 ปีนะ
อายุ35เอาน้ำบ่ค่ะอายุ
อายุสาวแก่ งัด
งวดสุดท้ายแล้วเนาะลงอายุไปน้ำ 35 นะคะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะอาจารย์
ผู้หญิง
อืม
วันนี้ปู่จะขอให้ สดๆเป็น
ต้อง
หยดน้ำตาเทียน
คือล่มกัน
ปู่อย่าเตะตากล้อง
มาแล้วครับ
มา
จะได้หาผ้ามากั้ง
ก็มึงสี่แล้วตลอด
มาตลอดเลยปู่
เพราะการ
ปู่ขันยาเพิ่นมา
เที่ยว
เพิ่นเอา
งาม
เชือกเกี่ยวเทียนได้ อ่ะ ประมาณ3 ตัวแตก เป็นแค่ห้าเสียงไม่เห็นอะไร สัญญาณแบบนี่เราเห็น
มันเหมือนกันนะครับผมก็จะลาย
นี่มีสัญญาณเทวดาตัวนั้นนี่
สัญญาณที่
ผม
มันได้ไล่เห็นบ่ปู่
มึงเขาจะอันนี้บ่
สัญญาณเทวดา
นี่ครับ
เขาจะอยู่
เอา
ว่ามันดี
ทางแอดมินกับพยายาม
จัดการเพื่อเป็นหยัง
แต่ละสาขาที่ สัญญาณเน็ตก็ได้
น้ำป้อมเพิ่น
หัวกระดาษ
น้ำป้อมเพิ่น นี่ทำลายลง
บ่แม่น
ลมแห้งบ่
กำลัง
ลมแห้งคักเนาะ หากล่องไหนก็ติดตาม
สดๆเลยตอนนี้ค่ะ
มีแอบอยู่ค่ะ
อดสาเบิงอดสาฟังเอาพี่น้อง
ผมมาเป็นโอกาสที่สัมติอติโยติวรังยติปะติตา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 เตริติอุปังมุขติมังตัง อนิจจาสังขาราอุปาทธรรมิโนปาจิโยเตสังบูปโมสุโข วันเชิญเด้อ นั่ง มาบอกกูเป็นเด็กเป็นเบอร์เด้อ เป็นได้ได้เป็นตัวคุณอามาตามร่มตามไพ่ไปเลยบอก
โอ้ยลมมาแห้งเลยค่ะตอนนี้ ปู
กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาสุขายเวทนาธรรมยุตตาธรรมาสุขายเวทนาธรรมยุตตาธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมา
มันตัด
อนุปาทินุปาทานิยธรรมานุปาทินานุปาทานิยสังยสังกิริยาธรรมาสังยสังย ธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมะอุเบกขาธรรมาทัตติมหาตาภาธรรมาภาวนายมหาตาภาธรรมา สามจิมินาสังติโมพระมาตมหาเทวาพระปันตุนีมหาปุญโญมหาลาโภขันดังได้บุญเป็นตัวเด้อ เป็นตัวเลยแบนเป็นตัวกติบ้าสวยบ้าบัวไข่บอกเป็นตัวเขา นะ ก็จะให้พรที่ดัง
เป็นตัวเลข
นี่เป็นคนตายกับดำสีดำไม่ใช่คนตาย
สีดำด้วยมาค่ะ
ขนาดเทียน
เทียนเป็นสีดำ เหมือนเลข7เลย
สีกายเจตาตุมานะกาตันตาตะตุมันโก
อย่าบอกกอดลงมาเป็น8เด้อ
เรื่องตัวต่อไป
ก็ไม่แน่นะ
กำลั
อันนี้ปล่อยมันหมุนเองเด้อนี่บ่ได้แต่งเติมมันได้โยม บอกมาเด้องวดที่สามนี่ให้ดังเด้อนี่งวดนี่ บอกแค่เดียวบ่เอาอีกเนี่ยใครมือก็จะบ่ขออีกขอทีเดียวเนี่ย
เที่ยเดียวเนาะปู่จังบ่หลาย
เอาปังๆมาเลย เอาเป็นล้านวิว
ถูกกดแจ้เด้อพี่น้องผู้ละแซ่ก็ได้ล้านวิวดอก
ออกมาแล้ว
นี่คือปัจโยรัมมานาปัจโยปิตานันตปะตัมนันโต
ขนลุกเลยค่ะ
09
อุปนิริยปัจโจปุริตาตาปัจโจปัจจาตาปัจโจอานิยปนะปัจโจกัมมปัจโจนิปัจโจปัจโจอันปัจโจอินทรีปัจโย ทานาปัจโยมะปะสัมปริปัจโจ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  อัญญากะเราปะธรรมธรรมโนปัจเจสังโฆปัจโมสุโขนิจาสังฆเราปะธรรมโนปัจเจสังโฆปัจโมสุโข อนิจจสังขาราอุปาทธรรมิโนปาจิตวันติสังโฆปัสโมสุโขนิจจสังขาราอุปาทธรรมิโน อุปาจิตวันติสังโฆปัสโมสุโขนิจจสังขาราอุปาทธรรมิโนปาจิตวันติสังโฆปัสโมสุโขนิจจสังขาราอุปาทธรรมิโน อุปาจิตวันติสังโฆปัสโมสุโขนิจจสังขาราอุปาทธรรมิโนปาจิตสังโฆปัสโมสุโข อานิจจสังขาราอุปาทธรรมิโนปาจิตวันติสังโฆปัสโมสุโขสังขาราอุปาทธรรมิโนปาจิตสังโฆปัสโมสุโขสังขาราอุปาทธรรมิโน อุปาจิตวันติสังโฆปัสโมสุโขสังขาราอุปาทธรรมิโนปาจิตวันติสังโฆ
ครับและนี่ก็เป็นแนวทางนะครับผมที่ทำพิธีนะครับผมขอได้มานะครับผมเป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับผม นี่นะครับ FC ครับส่วนเลขธูปที่ย่าให้มา197กับหัวเป็น167นะครับผม ส่วนเลขขันน้ำมนต์630นะกับหัว930นะครับ FC ครับแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ